เออคัอนคอยเปิดห้านเด็กให้มีคนมาเข้าคันค,นคอยเปิดห้านตอนเศร้าให้มีคนมาซื้อมาขายคันค,นคอยเปิดตอนสวยให้คอยห่างคอยมีให้คอยเป็นมหาเศรษฐีให้คอยล่ำคอยรหวยห้านนี่แมนหานพระพรหมมาสวยพระอินมาสร้างสร้างแล้วให้เป็นห้านข้ามห้านคูนสร้างแล้วให้ยูดีมีสุขสร้างแล้วให้ขายสนุกขายสบายหานนี่แมนหานผู้หญิงผู้ชายมาซื้อมาเว ฮันนี่ผู้ไปให้ให้มาหาผู้ไปนาให้มาซื้อซื้อแล้วก็ให้มาใส่นี่เออใส่ดีๆเงินยุใส่ก็ให้ไหลมากกงทองย่ใส่ก็ให้ไหลมาเข่าเงินเต็มเล่าเข้าเต็มฮันเออคั้นเม่นค่อยโบกเกียดข้านให้ค่อยห่างค่อยมีลงทุนซิปให้ได้ซาวั้นลงทุนซาวให้ได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านขั้นขาน้อยโบกเกียดขัน้นให้ขาน,น้อยเป็นมหาเศรษฐีมังมีสีสุข สนุกสบายสุกา่สุกสใจห้านน้อยก็ให้เป็นห้านไ่ห้านญ่ก็ให้เป็นห้านตูซาถุสซาถุกซาถุ